ข้อหนึ่งคริสต์มาสแรกในชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ขอบคุณที่ได้มาเข้ามารู้จักพระเยซูและชื่นชมยินดี ข้อสองของขวัญชิ้นแรกหรือของขวัญในความคิดที่ดี ในในที่สุดในวันคริสต์มาสของคุณคืออะไร ได้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตและมีสันติสุข ข้อสาม ความหมายของวันคริสต์มาสในความคิดของคุณคืออะไร วันเกิดของพระเยซูเพื่อมาไถ่บาปของเราทุกคน ข้อสี่ความทรงจำที่ไหนได้คุณมีสันติสุข มามาคืนดีกับพระพระเยซูคริสต์มาเปลี่ยนแปลง มาเป็นลูกของพระเยซูอาเมน ขออวยพรวันคริสต์มาสให้ให้ทุกๆท่านในคริสตจักรบ้านดอนให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยต่างๆขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน